สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ เพิ่งจากกัน พอดีว่าเพิ่งไปสวัสดีทุกคนนะครับพอดีว่าเพิ่งไปส่งสุขที่ช่อง เจ็ด เอช ดี มานะครับ ก็เลยกลับมายังไม่ง่วงเท่าไหร่นะครับ ก็เลยอยากจะมาทักทายก่อนนอนสักนิดหนึ่งสวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็วันนี้ขอขอบคุณนะครับผมทุกบ้านเลยนะครับผมที่มา support อาหารให้กับพวกเราให้กับผมแล้วก็ทุกคนพี่ๆนักแสดงทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็เอ๊ะเหมือนปิ๊กผมหายไปไหนไม่แน่ใจอืมอาหารอร่อยใช่ครับพี่ตั๊กขอบคุณครับ หวังว่าจะถูกปากทุกคนนะฮะทักทายทุกคนครับ เอฟ ซี สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูในตอนนี้เลยนะครับ มีอะไรพูดคุยกันได้นะฮะแล้วก็ช่วงนี้นะครับอยากจะฝากทุกคนนะครับผมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับผมออกไปไหนก็อย่าลืมพกหน้ากากอนามัยนะครับเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆนะครับผมเริ่มดูแลตัวเองครับผมไม่ใช่เริ่มหรอกดูแลตัวเองมาดีอยู่แล้วก็อยากจะให้ดูแลตัวเองดีขึ้นยิ่งๆขึ้นไปนะครับสำหรับใครที่เกิดเดือนนี้ก็ขอให้สุขสมหวังทุกๆประการนะครับสวัสดีครับคุณเข้มอยากดูถ้ากัดปากอีกรอบบ้านะ เอฟ ซี เข้มครับฝนตกฝนฝนฝนตกอีกแล้วฝนฝนตกคืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็ใช้ชีวิต ไป แค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอน่ะเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา อากาศชื้นนะคืนนี้หน้าจอจะดับ อากาศชื้นนะคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าผมไม่ดี กลัวเธอจะไม่สบายที่โทรมาหาเธอโทรมาแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวเธอไม่สบายเท่านั้น หน้าจอจะดับอะ เราต้องทำไง